อันนี้นะคะเป็นของแคทเองนะจ๊ะ จากเอ่อ Mister Ronnie my brother in law mama in law and my wonderful husband my son Sisha and Bogie นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาดูกันเต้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 นมาดูกันจ้า ขอบคุณสำหรับหน้าสดนะคะ ไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะ
Uh, this was Ronnie's idea.
ไม่ ได้แต่งหน้า นะคะ
You hear me?
มาดูกัน
This was your brother-in-law's idea.
เอ๊ะ
And it was a very good idea.
Very good idea. ทะเดนฮะ Something for make the house. <laughs> Cooking. You want me cooking again?
Read your note, honey.
ไหนอะโน้ตไม่มี
Yeah, you just put it down right there.
I already I don't know what is it.
No, there it is right there.
อ๋อ อะไรเนี่ย Cat read โอ้ <laughs> มีโน้ตด้วยนะคะ โน้ตเล็กๆ เอ๊ะโน้ตอะไรนะ Look in backyard โอ้โอเคนะคะเขาบอกว่า look in backyard เอ่อภาษาไทยกับสิบอกว่า ไปดูข้างหลังบ้านซิว่ามีอะไรนะคะ อันนี้นะคะก็คือได้ น่าจะเป็นอุปกรณ์ในการทำอาหารแหละค่ะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเก็บจ้า
There you go, Ronnie.
ไปเดินไปนะคะ เขาบอกว่า เดินไปข้างหลังนะคะว่าจะมีอะไรนะคะ อ๋อ เราเห็นแล้วเรามองผ่านหน้าต่างนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ
Uh,
เป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า
she liked that.
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้เนี่ยนี่นะคะเป็นอ่าเป็นถ่านใช่ไหมที่แบบใส่ถ่านนะคะ ที่เป็นทำบาร์บีคิวนะคะ ก็คือเป็นเตาย่างแบบถ่านนะคะ เราก็ใส่ถ่านลงไปแล้วเราก็ย่างอาหารนะคะ ข้างบนจ้า นี่ค่ะ แต่ว่าน่าจะเปลืองถ่านอยู่นะ เพราะว่ามันเยอะ
She liked that.
นี่จ้าขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ นี่ค่ะ
<laughs>
Mm-hmm.
This was your brother-in-law's idea.
Yeah, I like it. Thank you.
<laughs>
Thank you, thank you, thank you, thank you นะคะ
Here,
ขอบคุณ
you can adjust it
อ่าฮะอ๋อ you can be low or high.
however high you want.
Okay.
So you can put it wherever you want it.
อือฮึ อ๋อ
That way, if it's hot, you can raise it up.
Can
And and uh, charcoal and wood, or just one or the other?
Yeah, charcoal charcoal have to be big bag
Charcoal.
<laughs> have to cook big family นะนี่จ้ะ big one นะ
For the steaks, honey.
คะ For the steak, no, cannot put too much.
Yeah, where are my steaks?
Cook today นะคะแต่ว่า have to wait. <laughs> โอ้เย็นวันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ ไม่รู้กี่องศานะคะ เพราะว่าทั้งลมทั้งเย็นนะคะ วันนี้อืมเป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะ นี่จ้านี่คือของขวัญของแคทนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณสามีที่ถือกล้องให้นะ คะ
She gonna film Ronnie.
อันนี้นะ อันนี้ก็คือของขวัญของแคทปีนี้นะจ๊ะ
You like, baby?
อันนี้ก็คือคริสต์มาสของน้องหมาได้เสื้อไปคนละตัวนะจ๊ะ สีขาวก็คือโบกี้นะคะ สีน้ำตาลก็คือซีซ่านะจ๊ะ พานางออกมาเดินข้างนอกค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ เย็นมากๆเลยหนาว ทั้งลม ทั้งอากาศลด เมื่อวานนี้ร้อนค่ะ วันนี้ลดแบบฮวบฮาบเลยโอ้ยจักเป็นอีหยังเนาะอากาศก็ได้ บางมื้อก็ร้อน บางมื้อก็หนาวด้วยจ้ะ เมื่อวานฝนตกเด้ค่ะ เมื่อวานสองมื้อก่อนฝนตกเนาะ อืมมื้อนี้หนาวเสยแหมอ้าจังแม่นเพิ่นเนาะจ้ะพานางออกมาย่างจักหน่อยจ้ะ เมื่อกี้หลังจากที่แคทโชว์ว่าได้ของขวัญอะไรไปนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ก็เลยต้องหยุดถ่ายทำไป <laughs> เพราะว่าน้องหมา มารบกวนนะคะ ก็เลยจะมาโตกันนะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่สองนะคะ นี่จ้า นี่เป็นชิ้นที่สองเป็นรองเท้าเป็นเกิบใส่ในบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าแคทสิมักใส่อันเกิบอันในเฮือนเนาะจ้ะ ก็เลยเอาต้องเอาแบบอันนี้ฝรั่งเขาสิใส่เกิบเข้าไปในเฮือน แต่ว่าแคทก็เลยตัดสินใจว่า ถอดรองเท้าที่เราใส่ข้างนอกออกแล้วก็อันนี้ก็เอาตัวนี้มาใส่ในเฮือนแทนจ้ะ เพราะว่าพื้นมันเป็นซีเมนต์หรือพื้นไม้หรือพื้นปูนนะจ๊ะ เป็นปูกระเบื้องเนาะ แคทก็เลย เออใส่แบบนี้แทนจ้ะย่างสะดวกขึ้นนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ผ่านไปจ้า อันนี้ก็ชิ้นที่สามนะคะ เป็นรองเท้าเหมือนเดิมจ้า นี่ค่ะ เป็นยี่ห้อครักนะคะ อันนี้ก็คือ มันเป็นรองเท้าแฟชั่นจักหน่อยได้ค่ะนี่เป็นรองเท้าหนังแฟชั่นสักหน่อยเวลาใส่เที่ยวเนาะนี่จ้า เออ แต่ว่าแคทก็ เป็นคนที่มักสะสมรองเท้าอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าส่วนมากสิเป็นรองเท้าผ้าใบเนาะค่ะ เป็นยี่ห้ออัน Skechers นะคะแต่อันนี้แคทก็ซื้อมาใส่แบบเป็นรองเท้าที่ให้ความอันเอียงก็ให้ความสบายเท้านะคะนี่จ้ะเป็นรองเท้าที่แบบมันดีต่อสุขภาพนะคะอันนี้เป็นยี่ห้อนี้นะคะครากนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะอันนี้ผ่านไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าห่มนะคะผ้าห่มผ้าห่มนี่นี่ค่ะ เป็นผ้าห่มซับน้ำนะคะ ก็แคทมาถ่ายในห้องนอนนะคะ จะติดกับห้องน้ำนะคะ นี่เป็นผ้าห่มนะคะ เป็นแบบผ้าห่มนิ่มๆนะคะ คล้ายๆผ้าขนหนูนะผ้าห่มซับน้ำแต่ว่าแคทชอบห่มนะคะ เพราะว่ามันไม่หนักนะคะ หน้าร้อนนี่ห่มสบายไม่ร้อนด้วยนะคะ แคทมีแล้วสีชมพูอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสีขาวนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่เป็นชิ้นที่สี่แล้วนะคะ บอกว่าได้เยอะมากเลยปีนี้ ชิ้นที่สี่แล้วก็มีอะไรอีกนะ แฟนแคทเขาซื้อมา แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ พวกชุดเดรสอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นชุดออกกำลังกายของแคทหนึ่งตัว แล้วกางเกงใส่เล่น แล้วก็เป็นกางเกงกระโปรง แล้วก็ชุดเดรสนะคะ ปีนี้สิ้นปีแคทจะแฟนแคทก็ซื้อเสื้อผ้ามาให้นะคะ เพราะว่าแคทเอ่อไม่ได้อ่าซื้อเสื้อผ้าเป็นหมายถึงว่านานหลาย ปีนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของปีนะคะที่ซื้อ เพราะว่าส่วนมากแคทจะใส่เสื้อผ้าที่เพิ่นอันที่เฮ็ดงานนะจ๊ะเป็นชุดเป็นชุดฟอร์มไปเลยเนาะจ้ะแคทก็บ่ค่อยไปใส่เนาะค่ะจันทร์ถึงศุกร์บางทีเลิกงานบ่ายสามก็ขี้คร้านไปนะคะส่วนมากถ้าไปข้างนอกคือเลิกงานมากก็ใส่ชุดเฮ็ดงานไปเลยนะจ๊ะนอกจากอ่าเวลาเฮามีอยากไปกินข้าวข้างนอกจั่งซี้ก็เปลี่ยนไปนะจ๊ะก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแหน่จักหน่อยเสาร์อาทิตย์ที่หยุดก็ได้ไปเพื่อไปซื้อของไปหยังนี่จ้ะแต่ส่วนมาก ถ้าบ่ไปไสแคทก็สิใส่แต่อัน อันชุดอันขาสั้นเนาะค่ะหรือไม่ก็ขายาวอยู่เรือนก็บ่ได้ออกไปไสนะคะชุดออกกำลังกายชุดย่างเล่นจั่งซี้นะจ๊ะก็เลยชุดเดทชุดพวกหยังนี่เที่ยวนี่บ่ค่อยได้ซื้อเนาะจ้ะแฟนก็เลยซื้อมาให้จ้านะคะ นี่เป็นคริสต์มาสของแคททั้งหมดปีนี้นะคะอยากบอกว่าขอบคุณสามีนะคะที่ยังดีเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รักกันนะคะ วันนี้คริสต์มาสอเมริกาก็ขอให้มีความสุขกับทุกๆวันนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อจ้า คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะจ้าเนาะ ใครที่รวยแล้วก็ขอให้รวยรวยรวยขึ้นไปอีกเด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์ไลค์กด subscribe กดแชร์ที่ช่อง Kat U S A Daily Life ให้ด้วยนะคะ อันนี้บ่แม่นอวดเด้อจ้ะเพราะว่าแฟนแคทเพิ่นสิซื้อของขวัญคริสต์มาสให้ แคททุกปีเด้อจ้ะ บางปีแคทก็ไม่ได้ลงก็ เพราะว่าแคทเพิ่งทำ YouTube ปีนี้แคทก็เลยไม่ได้ลงให้ดูนะคะ ก็มีให้ทุกปีนะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ แต่มีให้ทุกปี คริสต์มาสแล้วก็วันเกิดนะคะ แฟนจะให้ความสำคัญกับสองวันนี้ แล้วก็วันอะไรนะอีกวันหนึ่งเดือนพฤศจิกาวันขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving นะคะ ก็คือ นี่ค่ะสามวันเนี้ย แฟนแคทเขาจะให้ความสำคัญกับสามวันนี้นะคะ อย่าดราม่าเด้อจ้าบ่ได้แม่นว่าอวดรวยหรืออวดจังใดดอก <laughs> ผู้อื่นเขาก็ได้หลายกว่าแคทอยู่เด้อจ้ะ เอาของ ก็ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ แบ่งปันประสบการณ์จะของขวัญจะมีค่ามากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ใจ คนรับและคนให้นะคะ ว่าเรารู้กันว่าถึงจะมากน้อยถึงจะมากจะน้อย แต่ว่าเราก็คือ มีให้กันนะคะ แคทก็ให้แฟนแคทนะคะก็มีเสื้อแล้วก็รองเท้านะคะสองคู่นะคะเราก็จะแลกกันนะคะ นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากติดตามช่องน้อยๆในเด้อจ้า ช่องน้องใหม่บ่ทันได้หลายนะจ้าบ่ทันมีคนฮอดร้อยซ้ำบ่ทันฮอดห้าสิบผู้ติดตามติดตามให้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก Merry Christmas ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ